2 เดือนนะฮะมา ที่โดยครับคือคุณวัวว่านะครับ เล่นไม่มาครับยกตั้งครับ เลยผมใช้ครับอย่างครับเจนปาตาลุง ชิ จัดนักจัดเต็มครับเจน ของปาตาลุง เจน ขอบคุณผู้ที่เข้าสองวัน สองแม่สองแม่สองที่แม่กับที่เที่ยว นะครับ ทำตัวใจจริงใจเสมอ ขอบคุณ
คณะตำบลกอใหญ่เจ้าอาวาสวัดกอใหญ่ นะครับเรียนเขต3จังหวัดพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ บ้านทุนตำบลกอใหญ่นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่าน นะครับ ที่ปี นะครับ การจัดงานครั้งนี้ที่ได้ ให้คงอยู่กับลูกหลาน และก็ได้รับ พ่อแม่ตายายที่ได้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ได้รับได้ส่ง พี่น้อง เชื่อถือสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของครั้งนี้นะครับได้รับการร่วมมือจากบริษัท เกียรติเจริญชัยนะครับที่ได้อนุเคราะห์ ที่ได้รวมสมทบ นะครับรางวัลเป็นสภานะครับที่ได้เพียหน้าประมาณมาให้ 40,000 บาทนะครับเพื่อดำเนินการในการจัดงาน
ผู้บริหาร หรือพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงตำบลก กับผม นายทบยศไกลดวง สมาชิกสภาเปิดโครงการ ประเพณีตำบลเดือน10 2566ในวันนี้ กับผมต้องขอขอบพระคุณ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และแม่ครัวในวัดตลอด จนผู้ ก็คณะประคุณแบบนี้เรา ส่งเสริมช่วยหาสปอนเซอร์ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการให้เยอะกว่านี้แล้วก็ ให้มี สืบต่อ ให้อยู่ คู่บ้านคู่เมืองให้ตลอดไปเป็นระยะยาวนาน แต่ปีหน้าผมว่าต้องให้นายกมงคลจัดมรดก ให้ มีบ้าง แล้วก็ฝ่ายสนับสนุนก็เดี๋ยวผมค่อยช่วยประสานงานให้ แล้วก็เวลาผมว่าน่าจะกระเถิบมาเป็นก่อนเที่ยง น่าจะดีกว่า เพราะพี่น้องเขาได้ มาร่วมกันหลายๆฝ่าย คนรุ่นใหม่ต้องให้มีเหมือนกับ ประเพณีเก่าๆต้องให้เด็กรุ่นใหม่มาศึกษาและดูประเพณีให้ แล้วก็ได้ทำประสานต่อ ให้ยิ่งก้าวหน้าขึ้นไป มันมีประเทศก็มันมีทะเลสาบล้อม รอบแล้วต่อไปอาจจะมีสะพาน แล้วอาจจะพัฒนาให้เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวได้ ในอนาคต ถ้าเป็นผู้นำที่ดีก็ต้อง ไว้โปรโมท ในสื่อต่างๆและดูโซเชียลให้เยอะกว่านี้สักนิดนึง ให้พี่น้องได้ต่างจังหวัดได้เข้ามาร่วมประเพณี แล้วก็ญาติพี่น้องอยู่ใกล้เคียงได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ให้เด็กรุ่นใหม่ๆให้มาแนะนำแล้วก็ให้รุ่นเก่าๆช่วยแนะนำให้เขาได้มีการดำเนินการแล้วก็ วิถีชีวิตของภูมิปัญญาชาวบ้านให้ คงคู่บ้านคู่เมืองตลอดไป
วัตถุประสงค์ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลของเราเนี่ย จะให้รักษาเพื่อขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งของจังหวัดสงขลาเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ ประมาณวัดเดียวนะครับวัดเกาะใหญ่เพราะว่าที่อื่นจะเลิกไปหมดแล้วเพราะว่าเราได้จัดมาทั้งหมดรวม เป็นระยะเวลา 28 ปีอยากอนุรักษ์ตัวนี้ไว้ให้เด็กรุ่นหลังๆนะครับเพราะว่าการที่จัดในครั้งนี้เราจะมีการ ทอด ขนมลาแล้วก็ทอดขนมเพซัมขนมรูบ้านเรานะครับเขาเรียกว่าขนมเพซัมเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ค่อยจะรู้และไม่ค่อยจะ เห็นในการทำเพราะว่าไปอยู่ต่างบ้านกันหมดแต่ว่า วันศาสตร์เดือนสิบก็จะกลับบ้านกันหมดประเพณีของบ้านเราเนี่ยครับ ครับคนเยอะมากเยอะมากในการจัดสนับสนุนงบประมาณเนี่ยผม ได้ประชุมของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะใหญ่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเพิ่มงบประมาณขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเป็นการดึงดูดของพี่น้อง ประชาชนชาวอำเภอกระแสสินธุ์จะหลั่งไหลมานี่หมดหลังจากทำกิจกรรมทางศาสนาเสร็จมาดูกิจกรรมในภาคพื้นสนามนะครับโดยเฉพาะ เรามีการแข่งขันเสามันนะครับ แล้วก็บริษัทต่างๆเนี่ยเห็นการเราทำงานตรงนี้ประสบความสำเร็จดีเขาก็ต้องสนับสนุนมานะครับปีนี้ก็ หลายบริษัททีเดียวที่จะสนับสนุนเรานะครับมันมีความพิเศษเนื่องจากเราต้องใช้ความชำนาญเพราะว่าการขึ้นเสามันเนี่ยเสาเปรตบ้านเราเนี่ยมันก็ จะมีความเสี่ยงอยู่เล็กน้อยเพราะว่าความสูงมันเกือบ2 เมตรแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยการที่ขึ้นเสามันสูงเยอะเกินไปเนี่ย มาประชุมคณะกรรมการบอกว่าปีนี้เราตัดสัก3 เมตรก็จะเหลือประมาณสัก8 เมตรนะครับแต่ความ สำคัญที่ขึ้นเนี่ยพวกที่ขึ้นเนี่ยต้องมีความแข็งแรงเพราะว่าเราไม่ให้ใช้ของทุนแรงนะครับใช้ร่างกายอย่างเดียวนะครับขึ้นไม่ให้ใช้ปลอกไม่ให้ใช้อะไรไม่ให้ใช้วัตถุอุปกรณ์ต่างๆที่มาช่วยนะครับต้องใช้แรงอย่างเดียว เจอหน้ากูแล้วเจอเจ้าหลด ไอ้กาต้องสาม คนสีน้ำก็มีเอาไปต่อแก้ว เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันเมียผู้ใหญ่ ว่าแล้วแต่ตัวช่วยทำไม่ได้วันนี้ ถูกบอก ไอ้ดูคนรุ่นใจเห็นแป๊บๆ ไอ้เอาผู้ร้องนะครับนี่พี่น้องชาวเกาะใหญ่ล้วนๆ มาตุนกับนี่ แล้วไม่ต้องเตรียมเลย อะไรนะชมเยอะๆพ่อไม่ต้องเตรียมไอ้โดโดเตรียมไป โดโดมาเดี๋ยวได้เป็นตุกติ๊กเลยวันนี้ ได้อยู่แค่ด้านใหญ่นะครับ ควักไว้ด้วยนะครับควักไว้ด้วย เดี๋ยวนู้นใจเรา
ได้อะ
อาจารย์ทุกวิไปยืนกับใจเรา
โอเคเลย
อาจารย์เราไปยืนเฉย ไอ้ยา ว่าเราลูกยิงก็ได้ กับชอบมันเป็นกามัน นะครับ จับได้แต่ตัวปกติกันรู้จักกับบัตรทราบที่ปีแล้ว
ตอนนี้เอาดูมาท่ารวมกันก็ยังท้ายกัน
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวพี่น้อง
นี่ก็ได้ค่ะ
มาย้อยมาเรื่อยออกมาเรื่อยจากแค่อยู่คนค่อยเกล่าวพวกอยากยากันเอาวันจะดูคนมาเลยครับเอามาเลยเอามาเลย พวกอยากยาเข้าไปเลยเข้าไป อยู่ในทันที นะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณอาจารย์ทวี พี่ตัวนะครับและการติดก่อใหญ่ เพื่อไม่เป็นการ หมายเลข
เอาแล้วครับ ต่อไปนี้ เป็นการประกาศรางวัล โซ่ ของเรา มอบโชคให้ด้วยท่านสสสมยศปลายด้วง
เอาจาราทิตเหรอเดี๋ยว โอ้ไม่เหรอ
ก็เลยบัตรกัน
หน้าได้ทุกด่าด่าเนี่ยปีหน้าได้จัดเลยไม่อะนายก ไม่พื้น
ได้ครับนักกีฬาหลังเลนนะครับเข้าเลยครับเข้าไปแล้ว
ครับตีเท้ามา มาได้เลยครับ เอาเลยครับ โอ้ ในความด้วยครับ ในความด้วยครับในเพชรของครับความด้วยเป็นเรื่องที่ดี แค่ ว่าได้ครับไม่ลอยเท้านะเอาไว้เท้ากันตรงนี้ให้เป็นแบบเร็วเร็วแกไม่ได้เร็ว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  เร็ว
เอาละครับ ผู้ซับ ปีนขึ้นไปคนที่สองปีนขึ้นไป ขึ้นไป ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ได้ไหมได้ ได้ไหมได้ครับ เอาละครับตอนหลังสุดตอนนี้กำลังสั่นแล้วครับ สั่นแล้วครับ ตามขึ้นไป
ได้เลยนะมูแล้วก็คุยกันขึ้นดีๆอันบ่ได้เลยยังต้องคนมันเล่นเรื่องกัน
คนที่สี่ขึ้นไป คนที่สี่ขึ้นไป
คนละที่คนนี้
ได้แล้วได้แล้วขึ้นไป
รักอะไรกี่คน
ขึ้นไป
อ๋อเจ้คนมีรุ่นเจ้คน เจ้คนอยากกันงี้ก็เจ้คน
เจ้คนนะครับเจ้คน
เจ้คนอยากกันงี้ก็อยากกันงี้ก็จะว่าได้นะหน้าคนทุกตายจำลำได้นะ
คนที่สี่ขึ้นไป
ได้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 
ดันขึ้นไป
ได้ไป
ข้างหลังดันไป
เอาไป
ได้แก่ไป ขึ้นไปคนที่สามขึ้นไป งามันจีนที่เรียนแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไปจริง ความพยายามอยู่ที่ไหนถ้วยอยู่ข้างบนรางวัลอยู่ข้างบนไอ้เบา ขึ้นไป ขึ้นไปคนที่สี่ ไอ้เบาที่กูได้ส่งเร็วขึ้นตานโย ขึ้นไป คนที่สี่ขึ้นไป มันขึ้นตานโย เอา รับขึ้นไป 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 รับขึ้นไปเบา
เอาวัตถุที่อยู่ในตัวตอนนั้นเองมันจะดูอยู่ในตัวตอนนั้นครับเองเรือได้เจ็ดได้เลยพาไม่ได้
ขึ้นไป
พาไม่ได้นะครับพาไม่ได้ต่างๆได้ไม่จำเป็นว่าอยู่หมู่เจ็ดแล้วก็ดึงหมู่ห้าไม่ได้ ดึงได้กับนักกีฬา เอาว่ากี่บ้าง
รักษาแชมป์ไม่ได้ปีนี้แชมป์เปรต หมู่เจ็ดความลือขอเสียงของหมู่เจ็ดแล้ ขึ้นไป ผู้จัดรับขึ้นไปไอ้เบ้า
เล่หน้าแต่เล่หน้าแต่เล่หน้าตัวคนแต่ดูหน้าแต่
นายังเหมือนกับชิงเรียนมอดตองแล้ว
หน้า เล่น่ะเล่น่ะไอ้ตึกเลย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 ไอ้ยาไอ้ยารับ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 ไปรับรับ
ขึ้นไป หมู่ซี่กลับมาเลยต่อเดียวนะครับพี่น้องครับเหล็กเดียวไม่ได้ต่อเดียวเราเพิ่มคนแต่ก่อนที่เราเพิ่มคนเราเพิ่มน้ำมันจาระบีเข้าไป
ตัวใหญ่ นะครับอาจจะไม่เหมือน
รักกันละทุกคนละก็จะฝากไมตรีระบบปรีดีสุขีเรื่อง มาสุขใจให้แต่ รักชิดชมประสบ
ขึ้นไปเบาวาดล้อแล้วเบา วาดแปลงล้อแล้วขึ้นไป ทำหน้าที่มันใหญ่เดี๋ยวโดนรถแท ลูกลงมาแล้วเพลงแล้ว
แล้วก็พบกันวง ป๊อปบิ๊กไอแล้วก็ปิดท้ายรายการด้วยนะครับ